แล้วมันมีอยู่เรื่องนึงนะอันเนี้ยผอ.ไม่เคยเล่า แต่จะเล่าให้ฟัง คือด้วยความที่ทุกคนมันมีคนที่เข้าหานางมันมีหลายประเภท หลายรูปแบบ ทุกคนเชื่อไหม มันมีเข้ามาทุกรูปแบบทุกวันเนี้ยนางเองเนี่ยยังเชื่อใจใครไม่ได้เลยนะ ปั๊บคิดว่าเสื้อได้เอาเสื้อไปได้จะถึงหักหลังถึงแท่ง ขนาด บางคน ขนาดบางคน เป็น FC นาง พยายามเข้าใกล้นาง พยายามเข้าใกล้นางพยายามตีสนิท FC ผู้นั้นผู้นี้ แล้วไปพูด ลับหลังไปเว้าอยู่หม่องอื่น ไปเว้าอยู่หม่องอื่นว่าแบบ เนี่ย ฉันคือคนสำคัญของน้องนะ ฉันใกล้ชิดน้องนะ ฉัน แบบ มีสิทธิ์ทำแบบนี้แบบนั้น กับน้อง ไม่พอใจฉันโทรไปวีนน้องว่าเนี่ย คือ ประมาณว่าแสดงตัวตนว่า เหมือนเป็นเจ้าของน้องอะไรประมาณเนี้ย ไปคุยกับคนอื่นแบบนั้นให้เขาเชื่อว่า มันคือคนสำคัญของน้อง ซึ่งความจริง มันมีคนมาถามผอ. มันมีคนมาถามผอ.แม่นอยู่ติผอ.ผอ.ว่าผีบาทติ บ่แม่น สิมาแม่นอีหยัง มันจะมีอำนาจอะไรที่จะแบบ มึงโทรไปวีนน้องอ่ะ มึงเป็นไผ มึงไม่ได้สำคัญนางโอ้ยมึงมโน มึงมโนเองให้คนอื่นนะ ให้คนรอบๆข้างเขาเข้าใจว่านางคือคนสำคัญ ทั้งๆที่มันไม่ใช่เลย แล้วพอ ไป ออกคอนเสิร์ตหรือโน่นนี่นั่นก็แบบพยายามไปมีซีน พยายามไปมีซีน โน่นนี่นั่น แล้วก็เอาไปเคลมกับคนโน้นคนนี้ว่าดูสิ ฉันคือคนสำคัญ อย่างเงี้ย เฮ้ย มึงอย่ามาโนค่ะ มึงอย่ามาโน มึงสิมา มึงจะมาทำร้ายคนที่กูรักแบบนี้ไม่ได้ มึงสิมาแบบนี้บ่ได้นะหนู การเข้ามาของมึงกับกู กูไม่อยากพูดอะ แต่อันนี้ ใครถามหลังบ้านก็จะไม่บอกจบ หูแต่ฉันกับพ่อ ไม่บอกใครทั้งนั้น เพราะเดี๋ยวมันจะเป็น Talk of the Town เพราะฉะนั้น ก็ แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ก็พอ แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแค่นี้ก็พอ เห็นไหมเพราะฉะนั้น เวลาที่เราได้ยินอะไรจากใครอย่าไปเชื่ออย่าไปมโนว่าเฮ้ย คือเข้าใจปะ น้องทุกวันเนี้ย คือนาง คือแค่เรื่องที่นางมีในหัวทุกวันเนี้ยคือมันก็เยอะแล้ว ได้สิธุรกิจ ได้สิอัน ซึกรอบข้างได้สิคนรอบข้างที่เข้ามา น้องไม่รู้เลยว่าใครต้องการอะไร นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือ รักน้อง ก็ เรารักน้องเราต้องเข้าใจน้องแล้วก็ยืนอยู่ข้างน้อง อะไรที่มันไม่ดีเราก็ปกป้องน้องก็แค่นั้นแหละ ผู้ใดมันเข้ามา มันมีความประสงค์บ่ดี เราต้องพยายาม แบบว่า เตะมันออกไป สวัสดีผอ.เรารักผยบ.เพราะว่าเขาเป็นคนดีกตัญญูใช่ เราอย่าลืมจุดโฟกัสของเรานะทำไมเราถึงรักเด็กคนนี้ เดี๋ยวเขาคือรักเด็กหน่อยผู้นี้ เป็นยัง อันเขาคือมาจับมือกันย่างมาไก่ปานนี้เป็นยังเขาจังสนับสนุนเด็กผู้นี้ นะคะเพราะฉะนั้นอย่าหลงประเด็นใครที่ออกมากับข่าวโน่นนี่นั่น อย่าหลงประเด็น นะคะ เขามาเป็น FC ก็เป็น FC อย่าไป อย่าไปแบบ อย่าไปต่อยเขาไปใกล้ชิดเขาแล้วแบบไปมโนให้คนนั้นคนนี้ฟังไปตัวจีบตัวเดียด ไอ้คนฟังกับเสียซ้ำนะลังเทียก็ได้ กลายเป็น ตู้เป็นตาไปอีก เพราะฉะนั้นน่ะ คือบอกเลยว่า น้อง มันก็มีเรื่องเครียดของมันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะ FC ต้องให้กำลังใจนางแล้วก็ อย่า เขาเรียกอย่างแบบ พยายามปกป้องนาง ดอกอะ ข่าวเข่ออะไรที่มันมาแบบ จะมา discredit อะ ไม่ คือแบบ คือคนมันเป็น FC มันต้องรู้นะ เอาจริง เขาติดตามมาตั้งแต่แบบเขาสิบ่ฮู้ แม่นบ่ พ่อคือว่าว่างมาดึกแท้ อ๋อพอดีวันนี้พาลูกไปอาบแดดแม่ พาลูกไปอาบแดดนะคะผอ.พูดถูกค่ะพวกเราทุกคนพร้อมปกป้องน้อง นั่นล่ะก็คืออันใดมันบ่ถูกบ่ควรเท่ากับ ปกป้องน้องเท่าที่เราทำได้นะเนาะแม่เนาะเท่าที่ FC คนนี้จะทำได้นะคะ อย่าไปฝ่าวแล่นตามเห็นบ่ อีสายลุงเขามาปั่นเขาก็ได้บทเรียนแล้วแม่นบ่ เราได้บทเรียนแล้วนะเห็นไหมการมาปั่นของอีสายลุง มันทำให้เราเสียเครดิต มันเฮ็ดให้เราคิดไปมโนไป เพราะฉะนั้นเวลามี เรื่อง มาปั่นอีก เราต้องตั้งสติก่อนแม่ตั้งสติ ตั้งสติก่อนสตาร์ท นะคะ ถ้าเราไปวิ่งตามกระแสเราจะตกเป็นเหยื่อ ตกเป็นเหยื่อได้แม่เด้อ นี่ติดตามมาไม่ว่าศิลปินคนไหนไม่เคยล้ำเส้น หรือยุ่งส่วนเรื่องส่วนตัว พ่อก็ไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งถ้าสิมักไผถ้าสิเป็นแบบไหนเฮ็ดไปโลด ฉันบ่ยุ่ง เพราะว่าเรารักเขาที่ตัวตนเขาเราไม่ได้รักเขาที่ เป็นเกย์ติ กินไก่ติ ไม่ได้แบบนั้น ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ฉันรักเธอที่เธอเป็นเธอฉันรักเธอที่ความกตัญญูความเก่งความขยัน ความมีเมตตาความมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนบ่เอาเปรียบคนเด้อ เป็นคนจิตใจดี ทุกวันเนี้ยเวลาไปไหนอะเห็นไหมน้อง เต็มที่กับทุกคนเต็มที่กับทุกงาน ไปไซเฮ็ดหยังนั่ง หูบัด ไม่ต้องมีคนมาบอก ก็ต้องมีคนมาบอกคนที่ได้ทำงานกับนางทุกคนน่ะ พูดเลยว่า นางเป็นคนที่แบบ คือรู้หน้าที่ไม่ต้องบอก ถ้าไปเทียบกับศิลปินคนอื่นศิลปินคนอื่น ยังไม่ได้เท่านางเลย อันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่การันตี feedback ได้ว่า คนที่เรารักคนที่เราติดตามเขามีคุณภาพ นะแม่นะ แล้วอีกอย่างอันนี้ก็ถูกเราเป็น FC น้องรักน้องแต่เราไม่ใช่เจ้าของชีวิตน้องนะคะเราต้องสนับสนุนน้องดีกว่าใช่ เขาเป็น FC แต่เขาบ่เป็นเจ้าของชีวิตน้องเราจะไปบังคับน้องไม่ได้ มีหลายคนส่งข้อความมาหลังบ้านหรือแม้กระทั่งพิมพ์หน้าเพจว่าผอ.บอกน้องแน่จังสี่จังสั้นผอ.เนี่ย คือบ่เฮ็ดน้องคือบ่เฮ็ดจังสั้นจังสี่ผอ.จะบอกตลอดว่า เราบังคับใครไม่ได้ ชีวิตเขา เขาสิเฮ็ดหยังเรื่องของเขาเราเป็น FC เราต้องอยู่ในพื้นที่ของเรา นะคะ เฮาต้องอยู่ในพื้นที่ของเฮาเฮา สิไปก้าวล้ำพื้นที่ของเขาบ่ได้ต่อให้ เขาหากินทางโซเชียลต่อให้ เรื่องส่วนตัวเขาคุยบ้างแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเสาะแสวงหามันทุกเรื่องนะบางที มันก็แบบมารยาทเหมือนกัน จังผอ.ถามว่าอยากหูบ่โอ้กูอยากหูเบิดนะเรื่องอีหยังกระจ้างโอ้กูอยากโทรไปถามพุ่น กูอยากสิแชทไปถามกูอยากสิโทรไปถาม แต่เราต้องมีมารยาทนะเพราะ บ่แม่นเรื่องของเฮา ไม่ใช่เรื่องของเรา แล้วมันไม่สมควรเราต้องอยู่ในพื้นที่ของเรา อยากจะโทรไปถามมากเลยอีหล่าอันบักลาบักลา อันนี้มืออันจังเสียงมันเป็นอหย่างบอกเอ่ยมาดู อยากโทรมาก แต่ เข้าใจบอกว่ามารยาท เขาต้องมี เราต้องรู้ว่า อะไรเป็นอะไร อยากหูและอยากเผือกแหละแต่ มันไม่ใช่อะไรที่แบบ มึงจะไปเผือกขนาดนั้นน่ะ เราก็รอฟังน้องเขาพูด เดี๋ยวพอมันเป็นกระแสโน่นนี่นั่นเดี๋ยวน้องเขาก็ออกมาพูดเอง น้องเขาไม่ปล่อยให้มันไปนานหรอก เห็นไหมก็เหมือนเรื่องไอ้กล้องวิดีโอเห็นไหม น้องก็ออกมาพูดให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วอีเรื่องไก่วัดนี่ กำลังเป็นกระแสเดี๋ยวน้องมาถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวน้องก็ออกมาพูด ว่ามันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวน้องก็ออกมาพูดเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายแม่ เขาก็ต้องถาฟังน้อง เนาะ มันจะได้ชัดเจนที่สุดต้องออกจากปากนางทุกอย่างต้องออกจากปากนาง นางพูดเสมอไม่ว่าเรื่องอะไรก็ช่าง ต้องออกจากปากนางเท่านั้น